สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะ ก็เราจะมาดูการใช้ soft selection กันนะครับ เริ่มแรกเราก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ vertex edge หรือว่า border ก็ได้นะ ก็ลองเลือกไปสักอันหนึ่ง แล้วก็เปิด soft selection โอ้ยปิดก่อน เปิด soft selection อันแรกเนี่ยก็คือเปิดใช้นะครับ use soft selection ตรงตัว ติ๊กไว้ก็ใช้ ติ๊กออกก็ไม่ใช้ครับ อันที่สอง edge distance มันก็คือการกำหนดจำนวนของเส้นนั่นเองนะว่าเราจะให้มันกระจายไปไปไปกี่เส้นนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมกดไปที่สมมติ สิบห้า ต้องติ๊กนี้ต้องติ๊ก Affect Backpacking ก่อนนะครับ คือเมื่อเริ่มใช้ก็ติ๊กสองอันนี้เลย Affect Backpacking เดี๋ยวผมอธิจะอธิบายทีหลังนะว่าอันนี้คืออะไร อ่า Edge Distance เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง Edge Distance ก็คือจำนวนเส้นที่ถัดจากจำนวนที่เราคลิกเอาไว้ฮะ ในในตัวอย่างนี้ผมติ๊กมาที่ สิบห้า นะครับ สิบในการขี้เกียจนับ ก็ดูกันว่ามันก็จะเลื่อนไปที่ สิบ เส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยครับ สิบ เส้นพอดี อันนี้คือ edge distance ตัวนี้ affect backpacking เดี๋ยวผมเลื่อน fall off ก่อน affect backpacking ก็คือ เมื่อเราติ๊กเอาไว้นะครับ มันจะตัวเฉดเนี่ย มันจะเลื่อนไปได้ทั้งโมเดล ตัวอย่างนี้เป็นโมเดลวงกลมนะครับ โมเดลเนี้ยก็จะเลื่อนไปไอตัวเฉดเนี่ย ก็จะจับเฉดทั้งทั้งตัวโมเดลทั้งก้อนนะครับ แต่ที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่เพราะว่า edge distance มันไม่ถึงนั่นเอง เราก็เลื่อนนี้ไปด้วยนะครับ แต่พอติ๊กเอาออกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะครับ มันจะเลือกให้แค่ว่าครึ่งวงกลม อันนี้พูดง่ายๆคือครึ่งวงกลมนะครับ ถ้ามองด้าน top เนี่ย ก็คือมันไม่เลือก มันด้านล่างเนี่ยมันไม่ถูกเลือกเลย อันนี้คือด้านด้านด้านใต้นะครับ ด้าน bottom มันไม่ถูกเลือกเลย เพราะว่าเราได้เราได้ติ๊กตรงนี้ออก มันก็เลยไม่ถูกเลือก อ่าดูตัวอย่างนะฮะ สี่เหลี่ยม อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าผมติ๊กนี้ออก ปึ๊บ ด้านนี้จะถูกเลือก แต่ด้านส่วนที่ เป็นด้านหลังเนี่ยจะไม่ถูกเลือกเลย ไม่ว่าผมจะปรับให้มัน ระยะ edge distance ไกลแค่ไหนนะครับ มันก็จะไม่ถูกเลือก โอเค อันนี้อธิบายยาวเลย อันนี้น่าจะ น่าจะเคลียร์นะครับ ส่วน far off เนี่ยก็อย่างที่เห็นก็เห็นปรับปรับกันอยู่ ก็คือปรับเฉดของ ของ soft selection นั่นเองนะฮะ สีแดงก็จะถูก ถูกเลือกมากที่สุด เวลาที่เราใช้ modify อะไรก็ตามนะครับ ตัวสีแดงเนี่ยก็จะถูกเลือก อย่างผมเลื่อนเนี่ยมันก็จะถูก มันก็จะถูกเลื่อนไป ก็จะไล่มานะ สีแดงถูกเลือกมากที่สุด สีน้ำเงิน ไม่ถูกเลือกเลยนะครับ ไม่เคลื่อนไหวเลย ตัว pinch pinch เนี่ยก็เป็นการปรับ volume นั่นเอง คล้ายๆกับไฮไลท์นะ ไฮไลท์ใน Material ก็สามารถเลื่อนได้นะ ถ้ามันแหลมมากมันก็จะ สีแดงมันก็จะถูก มันก็จะแหลมมาก แต่ถ้า กระจายออก ไอตัวน้ำเงินมันก็จะลดลงนะฮะ พูดง่ายๆว่ายิ่งยิ่งเยอะนะครับ ตัวน้ำเงิน ตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น อะไรประมาณนี้ แต่ส่วนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะ ลองปรับเล่นกันได้นะ ไม่น่ามีอะไร คอนเซปต์ก็มีประมาณเท่านี้ครับ มาที่ตัวนี้ดีกว่า Shade Fake Toggle นะครับ มันคืออะไร เราต้องมาดูที่ viewport shade นะครับ มาที่ viewport shade เสร็จแล้วให้ลองคลิกดู จะเห็นว่ามันเกิดเฉดขึ้นมา ก็คือตัวนี้นั่นเอง เนี่ยครับ สลับกัน เปิดปิดได้อะไรเงี้ย อืม อันมาที่ตัวนี้ lock soft selection ก็ตรงตัวนะครับว่ามา ล็อก สมมุติว่าเราได้ selection ที่ ได้ soft selection ที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็จัดการล็อกมันได้ เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เวลาเราเผลอแล้วอาจจะไปโดนอะไรเงี้ย ก็ล็อกมันไว้ซะ ก็คือ lock soft selection นะครับ ก็หมดส่วนนี้นะครับ ทีนี้ มาตรงที่ Paint Paint เนี่ยผมจะ ไปที่โมเดล Plane นะ ขอ convert เป็น Edit Poly ก่อน เปิดใช้ Paint ก็คือการ Paint Paint Selection เอง ตัวนี้คือ Paint นะครับ ก็คือระบายสีนะ ระบาย ตัวนี้เบอร์ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวมันต้องใช้พร้อมกันนะ เราไปปรับที่ตรงนี้ดีกว่า brush size ขยายตัว brush มันก่อน ขยายสามเมตรเพื่อให้มันชัดขึ้น จะดูจากกิจก็คือมันมันมันจะสามช่องพอดีนะ ก็คือสามเมตร ทีนี้ลอง paint ดู เปิด เปิด ก็จะเห็นว่ามันเป็น มันก็จะมีเฉดอย่างครบถ้วนนะครับ แดงเหลืองเขียวน้ำเงิน เนี่ย แต่ก็ถ้าเราลองปรับปรับนี้ล่ะ selection value มันคืออะไร สมมติลองปรับสักจุดหนึ่ง คือค่าหนึ่งเนี่ยเต็มแล้วนะ ไม่สามารถปรับได้เยอะกว่านี้แล้ว จุดหนึ่ง เพนดูนะครับ ก็จะเห็นว่า ไอตัวสี สีโทนร้อนเนี่ย แดง ส้มน้ำเงินเนี่ย มันมันก็จะหายไป แทบจะหายไปเลย หายไปเลย อืม อันนี้ก็คือ selection value brush strength น่ะคืออะไร ลองไปปรับเหมือนเดิมนะครับ จุดหนึ่ง เดี๋ยวผมลองปรับอันนี้มาที่หนึ่งก่อน จริงๆแล้วผมอธิบายง่ายก็คือมันก็คล้ายๆกับ opacity ใน Photoshop นะฮะ ลดความชัดของของบัตรนี้มาของสีของบัตรนี้มา ก็มันก็จะคล้ายๆกันนะไอ้ตัวสองตัวเนี้ย แต่ผมว่าก็ปรับเป็นหนึ่งแล้วแหละก็ดีแล้ว ทีนี้ไอ้ตัวนี้คืออะไรฮะ ตัวเบอร์เนี่ย ลองปรับเบอร์ดู ก็แทบไม่เห็นอะไรฮะ คล้ายๆกับเกลี่ยมากกว่า เกลี่ยไอ้ตัวเส้นจุดสีน้ำเงินเนี่ย เฉดสีน้ำเงินให้มันกระจายออก ประมาณนี้ แล้วก็ reverse reverse ก็คือลบนะครับ บัตรที่ใหญ่หน่อย reverse ลบให้มันเป็นลบเฉดออกไป เฉดให้มันหาย อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวบัตรเนี่ย ตัวบัตรเนี่ยมันสามารถปรับ ปรับได้ในนี้ฮะ บัตร option เนี่ย ตัวนี้มันจะใช้ curve เพื่อที่จะควบคุมตัวบัตร สามารถใช้อันนี้ก็ได้ฮะ มันก็จะแตกต่างกันไปอืม ประมาณนี้ครับ คอนเซปต์ของมันในตัว soft selection ประโยชน์อาจจะใช้เกี่ยวกับพวกทำอะไรอ่ะ landscape หรือว่าพวกนูนต่ำได้นะฮะ คือเราอาจจะ paint เดี๋ยวปรับเป็นบัตรอันนี้ก่อน จะปรับบัตรให้มันมีความ มีความ balance กันนะฮะ ได้แล้ว ผมปั้นอะไรสักอย่างเป็นภูเขากัน เทือกเขาอะไรเงี้ย โอเค สมมติได้แล้วครับ ก็ ดึงมันขึ้นมา ก็จะได้อะไรประมาณนี้ หรือว่าจะดึง ในตัว ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ดึงมัน ปั้นอะไรที่มันเป็น freeform ก็ ใช้ได้อะ อันนี้คือ concept หลักๆของ soft selection นะครับ ที่จะให้เพื่อนๆไปลอง adapt ใช้กันดู ก็มีประมาณนี้นะครับ soft selection